เอาดิ เฮ้ยโอ้โห ใกล้เคียง ถือว่าใกล้เคียง
ผมก็อยากจะโชว์นะซูเปอร์เทน
อ่ะฮะ เอา
เนี่ยถ้าโดนนะโทรตามผมขับรถกลับมาวิทย์
ไอ้ยา เฮ้ย ไม่โดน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 
อันนี้ผมเอาจริงนะครับ
อ่ะยัง เฮ้ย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 
สามลูกเนี่ยถ้าโดนนะโทรตามผมขับรถกลับมาวิทย์
ไอ้ยา พี่ ไม่เป็นไรพี่
เป็นจังกรรมของอายลายคักเด้อลาที่ได้เจ้ามาเป็นคู่ชีวิตในตอนนี้
เมื่อกี้ไม่ได้กดใช่ไหม
ไม่ได้กดพี่ไม่ได้กด
ไม่ได้กด
ไม่ได้กดอัดเมื่อกี้ไม่กดอัด
ยอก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 
ที่สามมันติดเลยฝากมาเชียร์นะครับบัตรเข้าชมฟรีนะครับแต่ว่า มัน
แต่ว่าคิดตังค์
มันไม่มีพื้นที่ดูครับมันไม่มีสแตนดูครับแต่สามารถเข้าชมได้แต่ถ้าอยากสะดวกสบายดูใน ไลฟ์สดเพจ